จะไปไหนอะครับ
ไปแมคโดนัลด์
จะไปกินอะไรครับ
แฮมเบอร์เกอร์
แมคโดนัลด์แฮมเบอร์เกอร์แต่เราไปกินข้าวก่อน เขาเรียกจิ้งเหลน เห็นไหมยังมีสองสามตัวนะ
อะไร
ไปตามพ่อไป <laughs> นั่งนานตะคริวกินขาละ อ้าวอ้าว
อ่ะ
เดี๋ยวเรามากินส้มตำส้มตำที่รักของเรา อาจจะรอคุณนายตื่นได้เนี่ย พี่ฟองเห็นนกไหมอุ้ยนกมากินข้าวดูดิดูดิ เอี้ยงแล้วเหรอ โอ้
เย็นอ่ะ
ได้ชอบแตงกินได้แตง คนนี้ไม่สบายคิ้วมูกย้อยเจ็บคอไหม รู้สึกเจ็บคอไหมไม่เจ็บเนาะ มีน้ำมูกอย่างเดียวใช่ <laughs> นอนกินละนอนกินสบายใจเฉิบเลย นะ ใช่ โอ้น้ำมะพร้าวของน้องอองลีมาแล้วดูน้ำมะพร้าวโอ้โหมะพร้าวนี่กินได้นะโอ้ เนื้อมะพร้าว อัดหวานไหม ข้าวเหนียวอองลีแจกข้าวเหนียวก่อนส้มตำ
แม่เมื่อกี้ที่เขาทำหมด
ไม่เป็นไรใช่ลูก
เดี๋ยวพี่ก็เก็บ
โอเคเดี๋ยวพี่เขาทำเองจัดการเองนี่ตำผลไม้โอ้สีสัน ส้มตำ ข้าวเหนียวเราสั่งมาห้ากระปิ อ๋ออันนั้นมันก็ที่แม่สับใช่ไหม จิ้มได้นะลูก
ชิมมาแม่ลูกนี่หวานนะเนี่ย
เอาไหม เอาไม่เอานี่ข้าวของลี กินก่อนลูกเดี๋ยวได้ไปซื้อนมสดเย็นกินอีกทีหนึ่งแล้วได้กลับแฮมเบอร์เกอร์ เร็วครับแฮมเบอร์เกอร์เอาไว้กินตอนบ่ายน้องฟองกินไหมแฮมเบอร์เกอร์ ตักเลยไหมลูกร้อนไหมลองดู
ร้อนมาก
ร้อนเหรอ อองลีกินนี่กินได้แล้ว เราจะใส่น้ำแข็ง จะได้เป็นน้ำมะพร้าวเย็นๆ
ให้ห่างตัวลูก
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์กันนะคะทุกคนน้องนี่อยากกินแฮมเบอร์เกอร์ปะ
ที่แมคโดนัลด์กัน
แมคโดนัลด์ใช่ปะ
ระวังนะเดิน
แฮมเบอร์เกอร์นั่นหนูตาแดงๆอะไรดินี่คนนี้พี่เคยเห็นไหมว่าเขาเป็นใคร เขาสวัสดีองลีไปดูดิ <laughs> ไปแล้ว มือแตะโอเค ไป แตะง่ายทุกเมนูโทษนะคะ เอาไหนเดี๋ยวให้พี่ทำ
Happy Meal หนูว่ามันคุ้ม มันได้เฟรนช์ฟรายจริง ๆ มันจะเป็นแอปเปิลแต่ว่าแอปเปิลหมด ก็เลยจะได้เป็นเฟรนช์ฟรายไซส์เล็ก แล้วก็มีน้ำแล้วก็มีตุ๊กตาแฮมเบอร์เกอร์
เอาแบบไหนลูกเอาแบบไหนครับ
รับอะไรเพิ่มไหม
โอเคค่ะแค่นี้
ซอสรับซอสอะไรเพิ่มไหมของลูกค้าจะได้เป็นมะเขือเทศอ่าสองสี่หกซองจิ้มคู่ขนม
ส่วนใหญ่คู่กับอะไรปกติที่เขาเราซื้อแล้ว
ถ้าเป็น dip ก็จะมีเนี่ยค่ะมี cheese sauce มีมายองเนสแล้วก็มี barbecue sauce plum sauce แต่ว่าต้องซื้อหน้าเคาน์เตอร์เพิ่ม
อื ม
ใช่แต่ถ้าเป็นมะเขือเทศซอสพริกจะได้ฟรีอยู่แล้ว
อ๋อแล้วอันนี้อร่อยเป็นยังไง
โอเค อร่อยชีสชีสซอส
อ่ะลอง เอ้ยลองดู
เอากี่อันดีค่ะ
ลอง เผื่อน้องได้กินได้ไม่เผ็ดไม่เลยเนาะ
ไม่เผ็ดค่ะ
อ่า
มันมันมันอร่อย
เอาสักสองแล้วกัน
สอง
โอเค เรียบร้อย
โอ้
เดี๋ยวไปชำระตรงนู้นเลยใช่ไหมคะตรงนี้ ชำระตรงไหนเอ่ย
เงินเงินสดนะเออ
ใช่ค่ะ
กลับบ้านใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ
โอเคกินแฮมเบอร์เกอร์ตรงได้ตุ๊กตาฟรี
แต่ว่า วัน ศุกร์ที่จะถึงเนี่ยน่ารักมากเบอร์ห้าหก
เหรอ อุ้ยเป็นแบบ
ตอนตอนตอนนี้จะมีเบอร์สามเบอร์สองก็
ของสะสม ได้กี่กี่ชิ้นคะ
อันนี้ของลูกค้าสองเซตเลือกได้เลยค่ะ
โอ้ลีเลือกอันไหนลูกเลือกให้
อุ้ยสามกับสี่
เอาอันไหนนี่ซื้อแฮมเบอร์เกอร์พี่เขาแถมด้วยเอาลีเลือกเลยครับเอาไหนครับ
เป็นวันศุกร์หน้าค่ะลูกค้าวันศุกร์
อ๋อแล้วแล้วอันที่เหลือมีอันไหน
ตอนนี้มีเบอร์สามกับเบอร์สี่สองตัวเลย
โอ้ก็เอาที่เหลือค่ะอย่างตัวใช่
เอาอย่างละหนึ่งโอเค
โอเค
ได้เลย
นี่ ได้อันนี้
ขายดีมาก
อันนี้
ชุดรุ่นนี้
ยังเป็นฝรั่ง
ฝรั่งเลยเยอะ แต่องดีไงลูกอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ทำไมไม่ใส่แตงดองล่ะลูกบอกอยากกินแตงดองเขามีแตงดองด้วย ทำไมไม่ใส่แตงดอง หื
แตงกวาดอง
ใช่ เดี๋ยวไปชิมกับของแม่ก็ได้แม่ใส่ไปอยู่นะ ชิมได้กินได้ลองดูว่าเป็นยังไงเพราะเห็นวันนั้นลูกบอกว่าจะทำแตงกวาดองลูกลองชิมก่อนว่าอร่อยไหมแต่
แต่ถ้าแต่ถ้าอร่อย
อร่อยก็กิน
มีที่ซื้อให้ด้วย
เอามีสแกนเขาเรียกสแกน
อยากให้แม่สแกนอ่ะ
ใช่ให้สแกนทำอะไรเขาบอกว่าสแกนทำอะไร อ๋อ scan to pay เหมือนสแกนเล่นนะลูก
แกนแน่
ฮะลองดู นี่เสร็จแล้วแฮมเบอร์เกอร์ของเรานี่ไง อันนั้นเป็นตุ๊กตาที่แถมมาแล้วก็นี่เป็นของแม่แฮมเบอร์เกอร์เดี๋ยวเราจะเอาไปกินที่บ้านไป แล้วก็มีน้ำด้วย ไม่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 ไปกินที่บ้าน
สแกนเลยเหรอ
เป็นกล่องจุ่มเขาแถมข้างกล่องลูกมันมีที่สแกนข้างกล่อง แต่นั้นเขาแถมตุ๊กตามาค่ะซื้อแฮมเบอร์เกอร์แล้วเขาก็แถม
ไปดูอะไรจะได้ดูอะไรไหม ตัวที่หนูเล่นไป
ใช่จริงด้วยอุ้ยสวยฟองสีอะไร
โอ้มีหนูเออไม่ใช่ชินามอนหนูไปหมดแล้ว
ไหน ไหน สีทำมาสีเขียววิน่ารักเขาแถมมา
อันนี้คือสแกนยังไงอ่ะ
สแกนข้างๆอะลูกเป็นเอาเอากล้องอะทางกล้องกล้องวิดีโอกล้องโทรศัพท์เรานี่แหละสแกนแล้วก็เล่นเหมือนเกมมาริโอเลยอองลีนั่งเล่นอยู่ไม่ค่อยผ่านด่าน ตอนนี้แม่ก็ลงมาซื้อนมสดเย็นกับนมสดร้อนกับกาแฟของแม่และของพ่อนะคะ เรามาซื้อที่ร้านกาแฟอเมซอนค่ะทุกคน คือดีอ่ะ ซื้อกาแฟแล้วแถมแก้วด้วยได้แก้วฟรีมาสองใบ คุ้มมาก อีพองค่ะสดร้อนค่ะหันหน้ามาหน่อยนั่งดีๆลูก
องลีนมสดเย็น
ให้พี่พองก่อน อ่ะโอ้โหอย่างงาม ระวังร้อนนะ คุณชายเอาหลอดไปหนึ่งอันหนึ่งกลุ่มก่อน แล้วคุณชายแกะหลอดก่อน อันนี้ของน้องอลีก็จะเป็นนมสดเย็นครับ นมสดเย็น อุ้ย
เอาเอานั่นลงมา
คุณไม่ถอดหลอดที่
เอาที่ที่นั่งอ่ะ
คุณพ่อถือไว้ก่อน
อืม
มีแต่เสลดนมเข้าไปอีกเสลดหนักเข้าไปใหญ่อีกโอ้ยเข้าไปในแมคโดนัลล์เออเออเออนึกว่าคนแก่ อุ้ยปากมันออกมาจะลง เชิญของคุณ
ดีๆทำดีๆ
ถ้าเราไม่มีมือเราก็ใช้แบบขาหนีบเอาทุกคน มือไม่มีเลย เมื่อกี้เกือบไม่ได้กิน โอ้ยเท้า เดี๋ยวเท้ามันใช้ได้เหรอกินกาแฟดี นี่ทุกคน อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว ชิม มะนาวอยู่ข้างล่าง ก่อนจะกินเราก็ต้องคนก่อน ชิม เดี๋ยวเรามาดูตีนไก่นะทุกคน มีไหมตีนไก่จะเอาไป ต้มตีน โอ้ตีนไม่มี ตีนไก่ไม่มี นี่สองชิ้น ปูอัด อันนี้สอง เอาแครอท หนึ่งหัว ต่าง เออตอนนี้เรามาที่โลตัส มาซื้อตีนไก่ไปทำซุปเปอร์ตีนไก่พี่ยงฟองเพราะพี่ยงฟองชอบกิน วันนี้แม่ต้มตีนไก่นะคะทุกคนให้พี่ยงฟองพี่ยงฟองชอบมากเลย ซุปเปอร์ตีนไก่วันนี้แม่ก็เลยไปหาดูที่บิ๊กซีไม่มีทุกคน ก็เลยไปเอาที่โลตัสเล็กนะนี่คือแม่ตัดเล็บเรียบร้อยแล้วนี่เลยก็คือซุปเปอร์ตีนไก่นะเขาชอบมากต้มให้ไปเปื่อย นี่เดี๋ยวเรารอพักให้เปื่อยก่อนนะคะทุกคน